เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุคเจ็ดสิบ ตอนที่สามสิบสาม มีจักรยานแล้ว พี่สาวใหญ่เจ้ารีบกล่าวว่าพี่ไม่ได้ดูถูกการค้าขายหรอกแต่คนอื่นอาจจะดูถูกในท่านาย ถ้าผมไม่มีเงินคนอื่นถึงจะดูถูกแต่ถ้าผมหาเงินและสร้างบ้านอิฐในหมู่บ้านได้สักหลังใครจะมาดูถูกผมล่ะครับเจ้าเหวินเทาพูดอย่างไม่แยแส พี่สาวใหญ่เจ้าถึงกับสะอึกสิ่งที่เขาพูดมันก็ถูก แต่ระยะทางไปกลับไกลซะขนาดนี้พี่สาวใหญ่เจ้ากล่าว ดังนั้นผมก็เลยให้พี่สาวห้าช่วยเก็บคูปองให้ผมไว้ซื้อจักรยานสักคันไงครับเจ้าเหวินเทากล่าว พี่สาวใหญ่เจ้ารู้สึกกังวลเล็กน้อยน้องชายของหล่อนคนนี้ยังไม่ทันได้หาเงินก็ใช้เงินซื้อจักรยานแล้วต้องใช้เงินเท่าไรกัน น้องชายลูกสะใภ้มาเหรอแม่เฒ่าหวังเอ่ยถามพร้อมกับแบกตะกร้าเข้ามา คุณป้ากลับมาแล้วเหรอครับเจ้าเหวินเทากล่าวทักทายด้วยรอยยิ้มเมื่อเห็นไข่ไก่ในตะกร้าของนางจึงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าทำไมคุณป้าถึงยังหาซื้อไข่ไก่ได้ล่ะหาซื้อมาจากที่ไหนเหรอครับถั่วงอกนี้ก็ดูอ่อนมากเลย ฉันเจอคนขายอยู่ด้านนอกเห็นว่าไม่เลวก็เลยซื้อมาแม่เฒ่าหวังกล่าวด้วยรอยยิ้มเธออยู่กินข้าวเที่ยงด้วยกันก่อนสิเดี๋ยวให้พี่สาวใหญ่ของเธอผัดไข่ให้กินสักจาน ไม่ต้องหรอกครับเดี๋ยวผมนั่งสักพักก็กลับแล้วเจ้าเหวินเทากล่าว เมื่อกี้ฉันได้ยินเรื่องจักรยานอยากจะยืมจักรยานเหรอจักรยานที่บ้านถูกลุงของเธอใช้ขี่ไปทำงานแล้วล่ะแม่เฒ่าหวังกล่าว เปล่าครับผมว่าจะซื้อสักคันเจ้าเหวินเทากล่าว ซื้อสักคันทำไมจู่ๆถึงอยากซื้อจักรยานล่ะแม่เฒ่าหวังกล่าวอย่างไม่เข้าใจ ผมจะเอาของมาขายในเมืองครับถ้าไม่มีจักรยานคงไม่ค่อยสะดวกเท่าไรแต่ผมขอให้พี่สาวห้าช่วยเก็บคูปองอุตสาหกรณ์ไว้แล้วถ้ามีคันที่เหมาะสมก็จะซื้อเลยเจ้าเหวินเทากล่าว แม่เฒ่าหวังได้ยินดังนั้นจึงกล่าวว่าของใหม่มันแพงมากเลยนะต้องใช้คูปองอุตสาหกรรมอย่างน้อยหลายสิบใบหาซื้อได้ยากเชียวล่ะ เปล่าครับถ้ามีรถมือสองผมก็เอาเจ้าเหวินเทากล่าว รถมือสองก็เอาเหรอถ้างั้นบ้านเหล่าเฉินมีอยู่หนึ่งคันเก่าหน่อยแต่ก็ทนมากเลยนะสามารถใช้งานได้แม่เฒ่าหวังรีบกล่าวโดยพลันทันที เจ้าเหวินเทาต้องการแค่สนทนากับนางเฉยๆไม่คิดว่านางจะมีทางออกให้ จักรยานคันนั้นถูกกฎหมายไหมครับเจ้าเหวินเทารีบถาม ทำไมจะไม่ถูกกฎหมายล่ะเหล่าเฉินสามซื้อมาตอนแต่งงานเมื่อห้าปีที่แล้วปีนี้จะย้ายไปอยู่ห้องเดี่ยวเลยไม่ได้ใช้จักรยานแล้วห้องเดี่ยวกับโรงงานอยู่ห่างแค่สิบนาทีเองเดินไปก็ได้เขาก็เลยอยากขายจักรยานแม่เฒ่าหวังกล่าว มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอคะทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลยพี่สาวใหญ่เจ้ากล่าว เขาเพิ่งบอกว่าต้องการขายเมื่อกี้นี้เองฉันบังเอิญได้ยินมาจากทางฝั่งนั้นยังแนะนำให้ป้าของเธอที่กำลังจะไปซื้อไข่ไก่ให้รีบไปดูอยู่เลยแม่เฒ่าหวังกล่าว ราคาเท่าไรครับเจ้าเหวินเทาไม่สนใจเรื่องไข่ไก่เขารีบถามอย่างรวดเร็ว เป็นจักรยานตราหงส์น่าได้ยินว่าตอนที่ซื้อมาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบหยวนแต่ใช้มาห้าปีแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าไม่เอาคูปองแต่ขอในราคาหนึ่งร้อยหยวนแม่เฒ่าหวังกล่าว แพงขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่สาวใหญ่เจ้ากล่าวขึ้นมาอย่างฉับพลัน ก็ต้องไปต่อรองราคาดูก่อนสิเธอเอาเงินมาหรือเปล่าล่ะแม่เฒ่าหวังถามเขา ผมไม่ได้เอามาครับแต่คุณป้าวางใจได้ผมแยกบ้านแล้วได้เงินมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหยวนพี่สาวใหญ่ช่วยออกให้ผมก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเข้าเมืองเอาเงินมาคืนเจ้าเหวินเทากล่าวฉับพลัน เธอมองพวกเราเป็นคนนอกเกินไปแล้วใครจะไม่เคยเจอเหตุฉุกเฉินบ้างเรื่องนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเดี๋ยวจ่ายให้ก่อนงั้นก็ให้พี่สาวใหญ่ของเธอพาเธอไปถามดูจักรยานคันนั้นไม่เลวเลยจริงๆแม่เฒ่าหวังยิ้มแต่หยีสร้างความประทับใจได้เป็นอย่างดี คุณแม่ทำธุระก่อนนะคะเดี๋ยวฉันพาเหวินเทาไปถามสักครู่พี่สาวใหญ่เจ้ากล่าว เอาเงินไปด้วยตกลงเสร็จแล้วก็จ่ายเงินเลยอย่าไปรอให้คนอื่นได้ข่าวแล้วมาแย่งหลักแม่เฒ่าหวังกล่าว พี่สาวใหญ่เจ้าเข้าไปหยิบเงินแล้วพาน้องชายของหล่อนไปบ้านเหล่าเฉิน เขาต้องการขายจักรยานจริงๆโดยเสนอราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหยวนหลังจากต่อรองราคาสุดท้ายก็จบลงที่เก้าสิบหยวนได้ลดลงไปอีกสิบหยวน นี่คงเป็นเพราะเห็นว่าเป็นคนจากบ้านใกล้เรือนเคียง พี่สาวใหญ่เจ้าขอใบเสร็จจากเหล่าเฉินสามนับว่าการซื้อขายเสร็จสมบูรณ์แล้ว เจ้าเหวินเทาเข็นจักรยานของตัวเองภายในใจรู้สึกได้ถึงความปิติจนแทบทนไม่ไหวรู้สึกดีใจจนตัวเกือบจะลอยได้อยู่แล้ว เขาเองก็กลายเป็นคนมีจักรยานขี่แล้ว พี่สาวใหญ่วันพรุ่งนี้ผมยังต้องเข้าเมืองเดี๋ยวเอาเงินมาให้นะเจ้าเหวินเทากล่าว พี่สาวใหญ่เจ้ากล่าวนายจะค้าขายจริงๆเหรอ ยังต้องพูดอีกเหรอครับผมซื้อจักรยานแล้วนะเจ้าเหวินเทากล่าว พี่สาวใหญ่เจ้าจึงถามงั้นนายจะขายอะไร เยอะแยะจะตายไปก็พวกของที่ว่าอยู่ในน้ำวิ่งอยู่ในป่าไงจะไปเอาของที่ในเมืองมีอยู่แล้วทำไมล่ะครับเจ้าเหวินเทากล่าว พี่สาวใหญ่เจ้าจะกล่าวอะไรได้อีกเขามั่นใจมากขนาดนี้แล้วทั้งยังไม่กลัวว่าจะอายคนอื่นด้วย พี่สาวใหญ่เจ้าจึงไม่กล่าวอะไรอีก ผมจะไปบอกพี่สาวห้าก่อนพี่สาวใหญ่กลับไปเถอะเจ้าเหวินเทากล่าว รีบขนาดนั้นเลยเหรอกินข้าวเที่ยงก่อนสิแล้วค่อยไปพี่สาวใหญ่เจ้ากล่าว พี่ยังมีลูกอีกสี่คนที่ต้องเลี้ยงดูนะผมจะไปกินข้าวบ้านพี่ได้ไงเจ้าเหวินเทาโบกมือเขาบอกลาพี่สาวใหญ่และปั่นจักรยานจากไป แม่เฒ่าหวังคอยอยู่ที่บ้านเมื่อเห็นลูกสะใภ้กลับมาคนเดียวจึงอดถามไม่ได้ว่าน้องชายเธอล่ะ ไปหาพี่สาวห้าของเขาแล้วค่ะพี่สาวใหญ่เจ้ากล่าว ไม่อยู่กินข้าวด้วยกันเหรอเมื่อวานที่เอาอาหารมาให้ก็ไม่ได้กินแม่เฒ่าหวังกล่าว พี่สาวใหญ่เจ้าพูดไม่ได้ว่าน้องชายของหล่อนกังวลว่าจะถูกครอบครัวฝ่ายสามีของหล่อนดูถูกจึงไม่อยู่กินข้าวด้วย แม่เฒ่าหวังกระซิบน้องชายของเธอเขาจะค้าขายจริงๆเหรอ พี่สาวใหญ่เจ้าถอนหายใจกล่าวไม่รู้ว่าเขาไปฟังใครมาน่าค่ะถึงได้มีความคิดริเริ่มอยากจะค้าขาย ฉันเห็นว่าความคิดของน้องชายของเธอก็ไม่เลวเลยนะเธอดูไข่ไก่กับถั่วงอกที่ฉันซื้อมาสิแย่งกันดูเดือดมากแม่เฒ่าหวังกล่าว จริงเหรอคะพี่สาวใหญ่เจ้าถาม ก็จริงนะสิพวกกลุ่มสหกรณ์จำหน่ายเครื่องบริโภคอุปโภคอึดอัดยืดยาดยิ่งกว่าอะไรถามอะไรก็ไม่ตอบน้องชายของเธอมีนิสัยร่าเริงมากคุยกับใครก็ได้ถ้าเขาต้องการค้าขายต้องมีคนแย่งกันซื้อแน่นอนแม่เฒ่าหวังกล่าว พี่สาวใหญ่เจ้าหัวเราะหล่อนถอนหายใจเล็กน้อยและกล่าวว่าครอบครัวก็แยกบ้านกันแล้วเจ้าหกเองก็ไม่ชอบทำนาก็คงได้แค่ลองดูล่ะค่ะ เธอไม่ต้องห่วงหรอกฉันว่าน้องชายของเธอเป็นคนคิดเป็นอนาคตไม่เลวร้ายอยู่แล้วทำไม่ไหวจริงๆก็กลับไปเก็บแต้มค่าแรงเหมือนเดิมก็ได้เหมือนกันนั่นแหละแม่เฒ่าหวังกล่าว พี่สาวใหญ่เจ้าพยักหน้าซึ่งพี่สาวใหญ่นั้นนิสัยเหมือนกับแม่ตรงที่มักจะกังวลอยู่เสมอ เจ้าเหวินเทาไม่ได้กังวลเรื่องนี้หลังจากที่เขามาบอกพี่สาวห้าที่โรงงานยาสีฟันเสร็จเขาก็ปั่นจักรยานเที่ยวเตร่ที่ถนนอันซิ่งอีกรอบซึ่งที่นี่ดูคึกคักมากเขามองดูพวกหัวไชเท้าผักกาดขาวและถั่วงอกของเหล่านี้ต่างถูกคนจำนวนมากแย่งกันซื้อถ้าเขาเอาถั่วงอกมาขายมันคงจะไม่เลวร้ายอย่างแน่นอนถูกไหม เจ้าเหวินเทาดีใจอย่างยิ่งเขารู้สึกว่าช่วงเวลาดีๆของเขาและภรรยาจะมาถึงเร็วๆนี้แล้วเขาขี่จักรยานไปห้างสรรพสินค้าและซื้อครีมโยอี้ที่มาใหม่ให้ภรรยาของเขาหนึ่งกล่องเจ้าเหวินเทาไม่เคยซื้อของแบบนี้มาก่อนจึงไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนี้ แม้ว่าราคาแพงแต่เขาก็ซื้อภรรยาของเขาสนับสนุนอาชีพของเขามากขนาดนี้แค่ซื้อครีมโยอี้ให้เธอเพียงกล่องเดียวเขาจะลังเลได้อย่างไรกัน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ